สวัสดีนะครับ วันอังคารนี้ครับ ลิเวอร์พูลออกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปเยือนเอซีมิลานที่อิตาลี คู่นี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่สูสีกัน เพราะว่าเอซีมิลานนั้นเพิ่งจะ คืนฟอร์มในเกมนัดล่าสุดนี้เองนะครับ ก็ได้ความมั่นใจมาพอสมควร แล้วปักหลักเล่นในบ้านแบบนี้ ดูแล้วก็คงจะ สู้เต็มตัวเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเป็นบอลเก๋าบอลเขี้ยวเนี่ยผมว่านาทีนี้ลิเวอร์พูลดีกว่านิดๆนะครับ เพียงแต่ว่าออกนอกบ้านก็อาจจะมีเพลี่ยงพล้ำบ้างตามเสียงเชียร์และบรรยากาศ คู่นี้น่าเสมอเป็นไปได้สูงสุดนะครับ ผมมองไปที่แต้มของหงแดงลิเวอร์พูลครับจะได้คะแนนกลับออกมา ส่วนที่อังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นคาราบาวครับรอบ 3 กับบาร์นสลีย์นะครับ โอ้ เป็นบอลห่างกัน แม้ว่าแมนยูจะเปลี่ยนทีมเอาตัวสำรองลงเล่นเยอะ แต่คุณภาพของนักเตะแมนยูที่จะลงสนามในคืนวันนี้ก็ยังดีกว่าเจ้าถิ่น ดีกว่าผู้มาเยือนบาร์นสลีย์นะครับ ปักหลักเล่นในบ้านด้วย ยังไงก็ชนะผมดูแล้วนะถูไถเอาเข้ารอบไปได้ ถามว่ายิงทะลุ 2-3 ลูกไหม ผมว่า 2 ประตูเนี่ยน่าจะมีตั้งต้นนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ